สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะฮะวันนี้3คู่เนี่ยจะมาจาก3ประเทศเลยดูคู่แรกอยู่ในประเทศเราก่อนนะครับไปดูที่ไทยลีกกันในเวลา 17:30 น.ไปดูหนองบัวพิชยะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเมืองทองยูไนเต็ดโดยหนองบัวเป็นทีมอันดับ8นะฮะเมืองทองอันดับ5ครับเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยกินกันไม่ลงเสมอกัน1-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับหนองบัวเนี่ยไม่เลวเลยนะครับชนะ2เสมอ3ไม่แพ้ใครครับเกมล่าสุดเสมอทางอุทัยธานี FC มา0-0ครับส่วนทางเมืองทองเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดยอดเยี่ยมนะครับเอาชนะการท่าเรือมา2-1ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะหนองบัวพิชยะวันนี้แนวรับจะมีทางยุทธพงศ์ศรีละออครับตรงกลางจะเป็นทาบาลอสทาเดลี่นะฮะริมเส้นนะฮะหน้าเป้าก็จะเป็นทางแฮมิลตันโซเรสครับที่ซีซั่นนี้กดไป12ประตูแล้วนะฮะส่วนทางเมืองทองเนี่ยข้างหลังลูคัสโรชาครับตรงกลางเรือเทพป้อมพันธ์หน้าเป้าจะเป็นทางเฮนรี่อานิเยตัวใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าหนองบัวผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับในลีกเนี่ยไม่แพ้ใครมา5เกมติดๆโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ย พวกเขาตบทีมระดับท็อปๆใหญ่ๆมาหลายทีมแล้วเวลาที่พวกเขามาเยือนที่นี่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งจริงๆนะฮะต้องมาเจอกับเมืองทองที่ผลงานภาพรวมยังดูขาดความสม่ำเสมอไปหน่อยนะครับแล้ววันนี้ในแนวรุกเนี่ยไม่มีทางวิลเลียนป๊อปเนี่ยโอ้บอกเลยว่าประสิทธิภาพลดลงไปเยอะพอสมควรนะฮะด้วยฟอร์มของทางแฮมิลตันโซเรสด้วยแล้วเนี่ยผมมองว่าหนองบัวพิชยะเล่นในบ้านด้วยมีดีพอจะเปิดบ้านเอาชนะเมืองทองได้2-1ครับ คู่ที่2เราไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลา4ทุ่มตรงเราไปดูเบรนท์ฟอร์ดครับทีมอันดับ14วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางคริสตัลพาเลสทีมอันดับ13นะครับโดยที่เจอมาเกมล่าสุดเสมอกัน0-0ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยสุดยอดเลยนะฮะแพ้มา5เกมติดเลยนะฮะเกมล่าสุดแพ้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้2-0ส่วนทางคริสตัลพาเลสชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางนอริชมา1-1ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะเบรนท์ฟอร์ดที่ข้างหลังจะมีทางคริสโตเฟอร์ไอเยอร์ครับตรงกลางริโกเฮนรี่หน้าเป้าจะเป็นทางโยแอนวิสซ่าครับส่วนทางพาเลสข้างหลังจะมีทางโยอาคิมแอนเดอร์เซนครับตรงกลางริฟรีซาฮาลากเลยนะฮะหน้าเป้าก็จะเป็นกองหน้าร่างยักษ์อย่างทางคริสเตียนเบนเตเก้ครับก็ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดห่วยแตกมากจริงๆพวกเขาแพ้มา6เกมติดๆแล้วนะฮะ6เกมที่แพ้มาเนี่ยพวกเขาโดนยิงถึง18ประตูเท่ากับโดนประมาณ2ต่อหรือ3ต่อเกมนะเกมรับห่วยมากต้องมาเจอพาเลสที่ตัวหลักวันนี้กลับมาแทบจะครบเลยนะฮะโดยเฉพาะในแนวรุกเนี่ย3ตัวหลักกลับมาครบเลยคุณภาพภาพรวมมองแล้วคริสตัลพาเลสของทางวิเอร่าเนี่ยต้องบอกตอนนี้ดีกว่าทางเบรนท์ฟอร์ดพอสมควรพอทีมของโทมัสแฟรงค์ทีมเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์เนี่ยดูไม่ได้เลยช่วงหลังเพราะฉะนั้นดูแล้วพาเลสดีกว่าครับน่าจะดีพอจะบุกมาเชือดเบรนท์ฟอร์ดได้ถึงบ้าน1-0นะครับคู่สุดท้ายเราไปที่กาโชเซอิตาลีกันเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงเราไปดูนาโปลีครับทีมอันดับ2รองจ่าฝูงนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางจ่าฝูงอย่างทางอินเตอร์มิลานครับทีมจ่าฝูงโดยเจอกันเกมล่าสุดในคู่นี้เสมอกัน1-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับนาโปลีไม่มีแพ้นะครับชนะ4เสมอ1ครับเกมล่าสุดเอาชนะเวเนเซียมา2-0ครับส่วนทางอินเตอร์มิลานเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะโรม่ามาในโคปาอิตาเลีย2-0ครับไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะ นาโปลีวันนี้การเกมรับจะมีทางโจวานนี่ดีโลเรนโซครับตรงกลางมาเตโอโปลิตาโนหน้าเป้าจะเป็นทางโรริโซอินซีเย่นะครับเด่นกับทางโอซินเฮนนะครับส่วนทางอินเตอร์มิลานข้างหลังจะมีทางสเตฟานเดอร์ฟรายครับตรงกลางลาตาโรมาติเนสหน้าเป้าก็จะเป็นจอมเก่าอย่างทางเอดินเชโก้ครับ ก็ต้องบอกว่านาโปลีฟื้นกลับมาได้อย่างสวยงามในช่วงหลังๆนะครับชนะมา 4 เกมติดๆ และความฟิตเนี่ยต้องบอกว่าดีกว่าอินเตอร์พอสมควรเพราะพวกเขาไม่ต้องเล่นบอลถ้วยกลางสัปดาห์เหมือนอินเตอร์ที่ผ่านมานะครับส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยอัดโรม่ามากลางสัปดาห์อย่างที่บอกนะใช้แรงไปพอสมควรแล้วก็น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะพอสมควร แต่พวกเขาเนี่ยก็เสียกำลังใจไปจากการเพิ่งแพ้ดาร์บี้แมตช์มาก็ต้องดูว่าฟื้นขึ้นมาขนาดไหนนะฮะแต่เพราะฉะนั้นภาพรวมแล้วผมมองว่านาโปลีกำลังคึกครับแล้วเล่นในบ้านด้วยนะฮะน่าจะมีประสิทธิภาพพอแล้วก็มีคุณภาพที่ดีพอจะเอาชนะอินเตอร์มิลานที่กำลังเป๋ตอนนี้ได้2-1ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ไทยลีกนะฮะหนองบัวพิชยะครับจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเมืองทอง2-1ครับคู่ที่2นะครับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเบรนท์ฟอร์ดครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางคริสตัลพาเลซ 0-1 และคู่สุดท้ายครับบิ๊กแมตช์ในกาโชเซเรียนาโปลีจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะจากฝูงอย่างทางอินเตอร์มิลาน2-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานไซด์ก้อยอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับพวกเรานะฮะวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ